สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ สำนักข่าวมติเพสออนไลน์ครับ วันนี้บรรยากาศก็อยู่ในห้อง ห้องทำงานอีกห้องหนึ่งอะนะ บรรยากาศก็จะอึมครึมหน่อยว่ามันผมถ่ายทำกลางคืนนะฮะ ก็ วันนี้ก็มาขอแสดงความยินดีกับ ประเทศฝรั่งเศสครับ เพิ่งได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับ ของฝรั่งเศสนะ ได้ตำแหน่งหมาดๆเลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยแต่งตั้งโดย ประธานาธิบดีมาครองนะครับ เอ็มมานูเอลนะ ล่าสุดก็ได้ นายกรัฐมนตรี ฝรั่งเศสคนใหม่หมาดๆครับ อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับของฝรั่งเศสนะอายุสามสิบสี่ปีฮะ เขาชื่อ นายกาเบรียลนะครับนายกาเบรียล อันทรานนะฮะอันทานหรืออัตตัตนะฮะ เขาเรียกกันว่ากาเบรียลนะกาเบียกาเบียนกาเบียนนะฮะ อายุสามสิบสี่ปีฮะ ก็เกิดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองฮะอายุน้อยมากนะฮะ สามสิบสี่ปีก็เป็นประวัติศาสตร์ หน้าใหม่ของฝรั่งเศสนะฮะแล้วเขา เคยเป็นอดีต รัฐมนตรี กระทรวงศึกษาธิการนะ เคยเป็น กระทรวงศึกษาธิการนะนะ ทำงานก็มีผลงานเยอะแยะฮะแล้วก็ เพื่อนรู้ป่ะ เป็นนักการเมืองคนแรก ที่ประกาศตัวว่า ผมเป็นเกย์ครับ เขาเป็นเกย์ฮะ คุณกาเบียนนี่ก็เป็นเกย์แล้วก็หน้าตาหล่อเหลาหล่อมากนะอายุสามสี่ปีเนี่ยอยู่พรรคเลน้อง เลน้องนะ เลถ้าผม พูดผิดก็ขอโทษนะภาษาฝรั่งเศสไม่ถนัดเท่าไหร่เลเลน้อง ประมาณนั้นฮะ ก็ เป็นประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของประเทศฝรั่งเศสนะที่มีนายกรัฐมนตรีอายุน้อยที่สุดนะอายุสามสิบสี่ปีนะ นะครับ เขาก็มาครองเนี่ยประธานาธิบดีเขาก็ตั้งใจนะตั้งใจให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำงานช่วยช่วยเขาในวาระที่เขายังดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่เนี่ยนะ ก่อนหน้านั้นน่ะ มันก็มีฮะอดีตนายกรัฐมนตรี อ่าโลโลลองฮะโลลองฟานิอุสเนี่ย ก็มีนะ สมัยก่อนอ่ะมีอดีตนายกรัฐมนตรีอ่ะชื่อโลลอง มาติอุส อายุ สามสิบเจ็ด ปีเหมือนกันฮะอายุน้อยเหมือนกันนะ สามสิบเจ็ด ปีนะแต่ว่าคนใหม่เนี่ยกาเบียนเนี่ยสดกว่า สามสิบสี่ ปีแต่คนก่อนนู่นน่ะเป็นนายกเหมือนกันอายุ สามสิบเจ็ด ปีฮะได้รับแต่งตั้งโดยอดีตประธานาธิบดีฟอง ฟองซัวเหมือนกันนะฟองซัวนะครับเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ อันนี้ผมก็เล่าเก็บประวัติศาสตร์ให้ฟังนะอดีตเคยมีมาแล้วแต่ว่าอายุแค่ สามสิบเจ็ด เอง นะฮะก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่ามารอบนี้สิ น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เลย สามสิบสี่ ปีอายุแล้วประกาศตัวได้ผมเป็นเกย์ครับ <laughs> สุดยอดนะครับ แต่ก่อนเขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เขาโอ้โหคนนี้ ปฏิวัติวงการศึกษาธิการเยอะแยะเรื่องไอ้พวก สุดโต่งมันนี่สมัยก่อนมีพวกสุดโต่งเยอะแยะในกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการแต่งกายนะเรื่องการ คุมหัวลิยาบนู่นนี่นั่นคือมันมีเยอะฝรั่งเศสนี่มันจะมีหลากหลาย ชนชาติ พวกสุดโต่งขวาจัดซ้ายจัดเยอะมันมีทั้งพวกเสรีนิยม อนุรักษ์นิยมฆ่าแกงกันฆ่ากันเรื่อยครับฝรั่งเศสเนี่ยไม่ธรรมดาฮะ ภารกิจแรกของกาเบรียลเนี่ยรัฐมนตรีเอ่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็คือการเลือกตั้ง รัฐสภายุโรปนะฮะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยที่จะถึงเนี่ย เขาก็โอเคนะเส้นทางการเมืองเขาเนี่ยน่าศึกษามากเลยผมไปขุดมาแล้วฮะสมัยก่อนก็เป็นสิบปีก่อนนู่นก็เป็นที่ปรึกษากระทรวงสาธารณสุขนะฮะอืม ก็เป็นสมาชิกพรรคสังคมนิยมนะพวกสังคมนิยมนะ แต่ว่าเขาก็เดินสายกลางนะเขาพยายามจะสลายขั้วไม่ให้มีซ้ายมีขวานะครับ จะไม่ให้ตีกันเอาง่ายซ้ายขวาไม่ตีกันเขาก็อยู่สายกลางเอาง่ายประกาศตัวเฮ้ยผมเป็นเกย์ครับมีปัญหาหรือเปล่า <laughs> คือ New Freedom ไง คือคล้ายว่าเสรีประเภทว่า New Freedom เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยแปลว่า อ่าเสรีภาพเนาะเออประมาณนั้นนะเสรีภาพ New Freedom เสรีภาพประมาณ ทุกอย่างมีเสรีหมดอะไรประมาณนี้นะ เขาก็จะผสมผสาน ระหว่าง เขาประกาศเลยว่า ฝรั่งเศส จะไม่มีทางถดถอยนะครับ เราจะ สอดผสมผสาน การเปลี่ยนแปลง ไปกับท่วงทำนองแห่งความกล้าหาญ เอาง่ายเขาจะเปลี่ยนแปลงด้วยความกล้าหาญนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ฝรั่งเศสก็รู้นะปฏิวัติฝรั่งเศสได้ยินได้คงคงรู้นะประวัติศาสตร์นะ พวกสุดโต่งมันเยอะ ฝรั่งเศสมีกิโยตินเอากิโยตินมาตัดหัว คนเลยแบบ ประมาณคือโหดอะโหด สมัยก่อนก็มีโอ้โหดครับไม่อยากเล่าไม่อยากเล่าไม่อยากรื้อฟื้นเยอะผมเป็นคนชอบศึกษา ประวัติศาสตร์นะอ่านแล้วโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะฮะประมาณนั้น น่าศึกษาฮะน่าศึกษาทุกประเทศนะมีประวัติศาสตร์แล้วก็น่าศึกษาครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เราก็มาดูผลงานของเขาก็แล้วกันนะครับคนรุ่นใหม่มาแรงครับกาเบรียล กาเบรียล อันทรานครับ เป็นเกย์อืมแล้วก็ประกาศเลยว่าผมเป็นมีอะไรหรือเปล่าเออสุดยอดเลยแล้วก็ประเทศเขาโอเคฮะใช้ได้เลยเขาเขามีแฟนนะ มีแฟนด้วยเนี่ยผมไปขุดมานะเขาก็ อ่าเดี๋ยวนะ แฟนเขาก็เป็น เป็นเนี่ยเป็นอยู่ใน เกี่ยวกับอ่ารัฐสภายุโรปอ่ะเป็นสมาชิกรัฐสภายุโรปอ่าแฟนเขาหน้าหล่อด้วยหน้าตาดีด้วยนะครับ ก็รอดูครับรอดูผลงานของคนรุ่นใหม่นะผมผมดูประเทศฝรั่งเศสแล้วผมก็ นึกถึง ประเทศกูมีเหมือนกันนะ ประเทศกูมีเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ย ตอนนี้ก็จะเข้ามาเยอะแยะเยอะแยะ ก็จะโดนสกัด โดนสกัดจากพวกไดโนเสาร์พวก พวกอ่าอีลิกอ่ะพวกอนุรักษ์นิยมอ่ะโดนสกัดโดนฮะโดนยุบพรรคโดนนู่นโดนนี่ก็ไม่ว่ากันนะไม่ไม่ได้กล่าวหาใครนะครับไม่ได้แซะใครอันนี้เล่าให้ฟังว่าทุกประเทศฮะอย่างฝรั่งเศสเหมือนกันนี่นี่ไม่ได้ราบรื่นนะได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมี มีไดโนเสาร์จ้องถือมีดอยู่เออจะไล่ฟันอยู่เหมือนกันมีมีครับมี แล้วก็เนี่ยผลงานแรกของเขาคือเลือกตั้ง เนี่ยแหละอ่าสมาชิก อ่ารัฐสภายุโรปเนี่ยเป็นผลงานแรกเนี่ยคอยดูแล้วกันว่าจะราบรื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ราบรื่นมีปัญหามาหรือว่า พรรคเขาพ่ายแพ้มานู่นนี่นั่นมาก็ มาคองก็อาจจะหลุดจากตำแหน่งประธานาธิบดี เขาก็อาจจะลำบากมันเพราะว่าเขามาจากมาคองฮะ มันซับซ้อนนะเรื่องการเมืองซับซ้อนนะ มันก็เป็นเรื่องของประเทศอื่นนะ ผมก็แค่เก็บมาเล่าเฉยๆว่า อ่า พอเราดูประเทศอื่นเยอะแยะอย่างประเทศจีน ประเทศเกาหลี ประเทศนู่นประเทศนี่เนี่ยเราก็จะมองมาที่ประเทศกูมี มองมาที่ประเทศกูมีเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ไม่ว่ากันครับให้กำลังใจฝ่าย รัฐบาล แล้วก็ฝ่ายค้านนะฝ่ายค้านนี่ก็ทำหน้าที่ดีมากผมยกนิ้วโป้งให้เลย ดีทุกท่านแล้วข้อมูลบึกๆฝ่ายรัฐบาลก็ต้องทำงาน โชว์ผลงานท่านกันแล้วกันนะครับ โอเคครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวสำนักข่าวมติเพรสออนไลน์ครับ ก็ ขอให้เพื่อนมีความสุขครับ ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ บุญรักษาครับ